พอสวจำนวน หกสิบสาม จังหวัด จังหวัดแม่ฮ่องสอน ผ่านหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงโปรดให้มูลนิธิพัฒ
นางปทุมทิพย์ยอดนิพาน นางขันแก้วค่ะ
นะคะควบคู่กับการได้รับวัคซีนนั้นก็จะทำให้ร่างกายของแต่ละท่านนะคะ มีภูมิต้านทานหรือภูมิคุ้มกันของร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสื่อมวลชนทุกแขนงเลยนะคะที่มาทำการประชาสัมพันธ์การฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนในครั้งนี้ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ